สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นป.2 ครูสิริมนต์แดงเพ็งวันนี้เราพบกันเป็นชั่วโมงที่ 13 แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของบทที่ 3 รัตติกาล สัปดาห์ที่แล้วคุณครูลิปให้ดูคลิปวิดีโอจากทางสสวท.แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องนี้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกข้อตกลงในการใช้งานคอมพิวเตอร์ 2. บอกวิธีรักษาความสะอาดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 3. บอกวิธีใช้คอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัย ก่อนอื่นเรามาสำรวจความพร้อมก่อนเรียนกันก่อนนะคะ เป็นการทบทวนไปด้วยค่ะ จงบอกว่าการกระทำดังภาพเหมาะสมหรือไม่ ภาพที่ 1 นะคะนักเรียน เป็นการใส่หูฟังเปิดเพลงขณะเดินข้ามถนนค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ มีรถมาแล้วค่ะ ให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ใช่แล้วภาพนี้เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมค่ะ ภาพที่ 2 ค่ะ ใช้งานแล้วปิดให้เรียบร้อย ถอดปลั๊กนะคะ แล้วก็คลุมผ้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เป็นการกระทำที่เหมาะสมค่ะ ภาพที่ 3 ค่ะ ถ่ายภาพขณะถีบจักรยาน เซลฟี่ใหญ่เลยนะคะ เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมนะคะ ภาพที่ 4 ค่ะ เล่นแท็บเล็ตขณะง่วงนอน แต่ก็ยังจะอยากจะเล่นอยู่นะคะ มืดแล้วนะคะ เรียนก็ต้องพักผ่อนนอนหลับ เพราะฉะนั้นเป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสมค่ะ ภาพที่ 5 นะคะ แบ่งปันเพื่อนให้ใช้คอมพิวเตอร์ด้วย เป็นการกระทำที่ เหมาะสมค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพที่ 6 นั่งเก้าอี้ให้เต็ม หลังตรง ติดพนักพิงนะคะ ด้วยท่าทางที่ถูกต้องเช่นนี้ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เมื่อคอมมีปัญหานะคะ นักเรียนใช้ไขควงงัดอุปกรณ์คอมนะคะ นักเรียนจะงัดคอมพิวเตอร์เองได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้นะคะ เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ เราต้องแจ้งคุณครูหรือแจ้งช่างนะคะ ให้มาตรวจสอบค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ปฏิบัติตามข้อตกลงใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกัน ในห้องคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามีข้อตกลงติดอยู่ด้วยนะคะ รวมถึงคุณครูได้แจ้งไว้ตั้งแต่ เริ่มเรียนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถูกต้องค่ะ ภาพต่อไปนะคะดูมือถือขณะขึ้นลงบันไดค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ ภาพต่อไปค่ะ นั่งเล่นสมาร์ทโฟนที่ทางเท้านะคะตรงนี้นะคะ คุณลุงคนนี้ตาบอดนะคะกำลังจะเดินข้ามนะคะแต่ว่า ผู้ชายเสื้อเขียวนะคะนั่งเล่นอยู่นะคะที่ทางเดินนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการ กระทำที่ ไม่เหมาะสมค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเราจะมาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดกันเลยเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะก็จะมีแบบฝึกนะคะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนด้วย เราจะเปิดไปหน้าที่ 23 ค่ะใบกิจกรรมที่ 3.1 หมู่บ้านอลเวง คำชี้แจงนะคะในหน้า 23 ให้พิจารณาการกระทำของบุคคลในภาพต่อไปนี้แล้วทำเครื่องหมายกากบาทในวงกลมของผู้ที่ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไม่เหมาะสมหรืออาจก่อให้เกิดอันตรายได้ เรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า 23 ค่ะนักเรียนเรามาดูภาพแรกเลยภาพตรงนี้นะคะ เล่นน้ำสงสัยเล่นน้ำสงกรานต์อยู่นะคะวันนี้ต้องเป็นวันสงกรานต์แน่ๆเลย เด็กผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะเรียนถือโทรศัพท์อยู่นะคะกำลังโทรไปด้วยแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยนะคะเหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูใน รูปที่ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้นะคะกำลัง ขับขี่รถจักรยานยนต์กันอยู่แต่ก็ในมือค่ะถือโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะคะไม่ดูทางเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสมนะคะนี่คนขับนะคะผู้ชายส่วนผู้หญิงค่ะ ก็นั่งเล่นเหมือนกันก็ไม่เหมาะสมเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูผู้ชายสองคนนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะเขาใช้โน้ตบุ๊กอยู่แต่ว่าเขานั่งเป็นยังไงคะเอาขาขึ้นมาด้วยแล้วก็นั่งหลังคู้แบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นการ ท่านั่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเราก็จะมาดูที่ ผู้ชายใส่เสื้อเขียวนะคะเมื่อกี้เราก็ให้ดูไปแล้วนะคะนั่งที่ทางเท้าค่ะมีคนตาบอดจะเดินผ่านนะคะก็ไม่ได้นะคะอาจจะสะดุดล้มได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะเราจะมาดูที่ผู้ชายคนนี้นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์เสร็จแล้วปิดถอดปลั๊กให้เรียบร้อยปิดคลุมผ้าอย่างดีเลยนะคะเป็นการกระทำที่เหมาะสมนะคะนักเรียนก็ไม่ต้องขีดเครื่องหมายกากบาทนะคะปล่อยว่างไว้ค่ะ อีกคนนึงค่ะอยู่ด้านบนเลยชั้น2นะคะ นั่งใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่นะคะสังเกตดูค่ะนั่งตัวตรงนะคะ นั่งให้เต็มนะคะแล้วก็เต็มเก้าอี้แล้วก็นั่งพิงพนักพิงนะคะเป็นท่านั่งที่เหมาะสมนะคะเหมาะสมกับสรีระร่างกายของผู้ใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องเหมาะสมก็ไม่ต้องขีดเครื่องหมายกากบาทนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเรามาดูในหน้า 24 กันค่ะใบกิจกรรมที่ 3.2 ถูกหรือผิดคิดก่อนทำนะคะ คำชี้แจงค่ะพิจารณาพฤติกรรมต่อไปนี้แล้วทำเครื่องหมายถูกหน้าพฤติกรรมที่เหมาะสมและเครื่องหมายผิดหน้าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะนักเรียนข้อที่1ค่ะใส่หูฟังและเปิดเพลงเสียงดังขณะเดินข้ามถนนให้นักเรียนลองทำก่อนนะคะแล้วค่อยกดเล่นต่อค่ะ ข้อ1นะคะใช่แล้วนะคะไม่เหมาะสมค่ะ ข้อ2ค่ะใช้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพขณะถีบจักรยานค่ะเซลฟี่ ไม่เหมาะสมนะคะหรือใช้ถ่ายภาพต่างๆ ใช้สมาร์ทโฟนในที่มืดค่ะเรียน บริเวณรอบข้างมืดหมดนะคะมีแสงไฟจากหน้าจอสมาร์ทโฟนหรือมือถือของเรานะคะก็อาจจะทำให้สายตาเสียได้นะคะเพราะฉะนั้น ไม่เหมาะสมค่ะ ข้อที่4ค่ะเล่นแท็บเล็ตขณะกำลังง่วงนอนเวลานอนก็ไม่นอนนะคะไม่พักผ่อนดูมือถือนะคะ เป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสมค่ะ ไปหน้าที่ 25 ค่ะนักเรียนใช้คอมพิวเตอร์ตามเวลาที่ตกลงกับผู้ปกครอง เช่นคุณพ่อคุณแม่ให้ผู้ปกครองให้เล่น ในช่วงเวลากี่โมงนะคะเป็นเวลากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงตามที่ตกลงกันไว้นะคะข้อนี้ถูกต้องค่ะ ข้อที่6ค่ะใช้สมาร์ทโฟนขณะเดินขึ้นลงบันไดในโรงเรียนนะคะ ไม่ดูทางนะคะดูมือถือนะคะอาจจะสะดุดล้มได้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องค่ะ ข้อที่7ค่ะเปิดโอกาสให้เพื่อนคนอื่นๆได้ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยมีการแบ่งปันกันนะคะเราใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกันนะคะหลายๆคนเราต้องมีการแบ่งปันกันด้วยค่ะนักเรียน ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะอยู่ในหน้า 25 เหมือนเดิมค่ะข้อที่8ค่ะใช้ไขควงงัดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะสมมติคอมพิวเตอร์มีปัญหานะคะนักเรียนไม่ควรใช้ไขควงงัดเองนะคะต้องแจ้งคุณครูหรือแจ้งช่างเท่านั้นนะคะ ไม่เหมาะสมค่ะข้อที่9เดินกางร่มคุยโทรศัพท์ในพื้นที่โล่งขณะที่มีฝนตกและฟ้าผ่าด้วยนะคะ นักเรียนก็ยังจะคุยโทรศัพท์อีกนะคะโทรศัพท์ของเรานะคะอาจจะโดนฟ้าผ่าได้นะคะ เนื่องจากมีการใช้สัญญาณโทรศัพท์นะคะอาจจะเป็นตัวนำได้นะคะ ไม่เหมาะสม ข้อที่10ค่ะ ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกัน ในการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เราต้องมีข้อตกลงในการใช้งานคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน คราวนี้นะคะคุณครูจะไปเริ่มในบทที่5เลยค่ะ บทที่5ของเรานะคะ ชื่อว่าชื่อยาวหน่อยนะคะ บางกอกมีเสาชิงช้าบนท้องฟ้ามีทางช้างเผือกค่ะ เนื่องจากจุดประสงค์นะคะในเรื่องนี้นะคะมีความเกี่ยวข้องกันกับบทที่3คุณครูก็เลยขอข้ามบทที่4ไปที่บทที่5ก่อนนะคะนักเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ บอกวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัวค่ะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอจากสสวท.นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ บทที่3แล้วก็ไปบทที่5ก่อนนะคะนักเรียน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราดูแล้วนะคะ ในส่วนแรกนะคะ วันนี้เราจะมาต่อใน บทที่5นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำความรู้ไปสรุปนะคะ แล้วก็ไป ทำงานต่อไปนะคะ
เราได้เรียนรู้การใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมกันแล้ว ทีนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการรักษาข้อมูลส่วนตัว เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นะคะ ไหนเด็กๆลองบอกครูหน่อยนะคะว่า รู้จักข้อมูลเหล่านี้หรือไม่ วันเดือนปีเกิดของเพื่อน หมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อ ที่อยู่บ้าน ชื่อสัตว์เลี้ยงที่บ้าน นักเรียนกดปุ่มพักวิดีโอเพื่อหาคำตอบดูนะคะว่า รู้จักข้อมูลเหล่านี้หรือไม่ ถ้าเสร็จแล้วกดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูจะพาไปทัศนศึกษานอกโรงเรียนกันค่ะ แต่ครูกลัวเด็กๆจะพลัดหลงกัน แล้วครูหาไม่เจอ คุณครูว่าเรามาทำป้ายคล้องคอ หากเกิดการพลัดหลง จะได้มีข้อมูลที่ใช้ติดต่อหากันได้นะคะ แต่ในป้ายจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะ เด็กๆลองช่วยครูคิดดูสิคะ เห็นไหมคะว่า ป้ายของป้อม โป้ง และกุ้ง มีข้อมูลอะไรบ้างเอ่ย แล้วข้อมูลไหนที่เราไม่ควรบอก เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราบอกแล้วอาจทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะ เราต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินความจำเป็นนะคะ อย่างของกุ้งนี้ บอกข้อมูลไปเยอะเลยใช่ไหมคะ มีทั้งรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ และเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อ เงินเดือนคุณแม่เท่าไหร่ แบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลยค่ะ ข้อมูลส่วนตัวที่เราสามารถบอกได้คือ ข้อมูลชื่อ ชั้น ชื่อโรงเรียน ชื่อครู หมายเลขโทรศัพท์สำหรับติดต่อคุณครู แต่ข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่ควรบอกใคร นอกจากคนที่ไว้ใจได้คือ หมายเลขประจำตัวประชาชน หมายเลขทะเบียนรถ เลขที่บ้าน ที่ซ่อนของสำคัญ หมายเลขบัญชีธนาคาร รหัสผ่านค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญ ซึ่งไม่ควรเปิดเผยให้ใครทราบ เพราะอาจสร้างความเสียหาย หรือมีคนติดตามมาที่บ้านของเราก็ได้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผลที่อาจเกิดขึ้นจากการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้ามีคนรู้ที่อยู่ หรือรู้ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง เขาก็อาจจะมาขโมยของที่บ้านเราก็ได้นะคะ ถ้าเขารู้รหัสกดเงินสด เขาก็อาจจะขโมยบัตรไปกดเงินสดที่ตู้ ATM ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ถ้าเขารู้ข้อมูลทุกอย่างของเราในบัตรประชาชน เขาก็อาจจะสวมรอยเป็นเราได้นะคะ และบางทีเขาอาจจะหาวิธีการกลั่นแกล้งเราก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าอันตรายจากการเปิดเผยข้อมูลนั้นน่ากลัวมากนะคะ ทีนี้เด็กๆลองบอกครูได้หรือไม่คะว่า ข้อมูลใดที่ไม่ควรบอกกับบุคคลที่ไม่รู้จัก สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ มาดูคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อมูลที่ไม่ควรบอกให้กับคนที่เราไม่รู้จักเช่น ที่อยู่ รหัสบัตรกดเงินสด หมายเลขโทรศัพท์ผู้ปกครอง อาหารที่ชอบ รหัสปลดล็อกโทรศัพท์คุณพ่อ เลขประจำตัวประชาชน และกรุ๊ปเลือด เพราะข้อมูลเหล่านี้ หากผู้ไม่หวังดีทราบ อาจจะเป็นภัยต่อตัวเรา ทรัพย์สินของเรา และของผู้ปกครองได้นะคะ ลองดูป้ายชื่อทัศนศึกษาเหล่านี้นะคะว่า ป้ายทัศนศึกษากลุ่มใดที่สามารถเผยแพร่ได้บ้างคะ สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ ป้ายชื่อที่เหมาะสมก็คือ ป้ายของกลุ่มที่ 1 นั่นเองค่ะ เพราะมีเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นสำหรับติดต่อในกรณีที่พลัดหลงกับคุณครูนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 และ 3 มีข้อมูลที่มากเกินความจำเป็น บางอย่างไม่ควรเปิดเผย เช่น วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัญชีธนาคารค่ะ ทีนี้ถ้ามีคนไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้ามาขอถ่ายรูปล่ะ เด็กๆจะทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆต้องมาปรึกษาคุณครู หรือผู้ปกครองก่อนนะคะ ถ้าหากคุณครูอนุญาตแล้ว ก่อนถ่ายรูปต้องปกปิดข้อมูลส่วนตัวของตนเองไว้นะคะ แล้วจากสถานการณ์ต่อไปนี้ เมื่อมีคนแปลกหน้าขอถ่ายภาพ เราควรทำอย่างไรกันบ้างคะ สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ ตอบกันได้ใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะ เมื่อมีคนแปลกหน้ามาขอถ่ายภาพ เราควร ปฏิเสธอย่างสุภาพ ปรึกษาคุณครู หรือบอกผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆคะ ถ้าในบางกรณีที่เราไม่สามารถปฏิเสธ เมื่อถูกคนแปลกหน้าถ่ายรูปได้ ก็ใช้วิธีบดบังหน้าตาเพื่อถ่ายรูป ตัวอย่างเช่น ใช้มือทำท่าฮอนกฮูกตาโต นักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ เด็กๆลองทำดูค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ควรรักษาความสะอาด ไม่ใช้นานเกินไป และคำนึงถึงความปลอดภัย เช่น ไม่ใช้ขณะเดินข้ามถนน หรือขึ้นบันได การใช้คอมพิวเตอร์ควรปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกัน การปกป้องข้อมูลส่วนตัวทำให้ปลอดภัยจากผู้ไม่ประสงค์ดี ในภาพถ่ายของเราอาจมีข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ควรเปิดเผยต่อสาธารณะ ข้อมูลส่วนตัวบางอย่างไม่ควรเปิดเผยต่อคนแปลกหน้า เช่น วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ หมายเลขบัญชีธนาคาร หมายเลขประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครอง ในบางกรณีเราอาจจำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับผู้อื่น จึงต้องพิจารณาเฉพาะผู้ที่ไว้วางใจได้เท่านั้น เช่น บอกโรคประจำตัวแก่คุณครูหรือคุณหมอในกรณีที่ไม่สบาย บอกเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่หลงทาง ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็รู้กันแล้วนะคะว่า เราจะใช้คอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสม และจะป้องกันไม่ให้คนอื่นนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ได้อย่างไร อย่าลืมนำความรู้ไปใช้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอของบทที่ 5 บางกอกมีเสาชิงช้าบนท้องฟ้ามีทางช้างเผือกจบแล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะในบทที่ 5 เรายังไม่ต้องทำภาพ ยังไม่ต้องทำกิจกรรมก่อนนะคะ เราจะไปทำในสัปดาห์หน้าค่ะ ในชั่วโมงนี้ค่ะ ให้นักเรียนส่งภาพแบบฝึกหัดหน้า 23 24 25 ในโน้ตได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ